สบายดีพ่อแม่พี่น้องปองปาย สบายดีสุขุสุคน สุหมองสุวรสบายดียามบายบายพี่น้องเอ้ยอาสิว่าแรงพยังแดดอยู่ พอๆกับซองน้องมินนี่คือเก่าคือเดิมพี่น้อง หาก็คาดหน้าแล้วหันแม่มินนี่แบ่งให้แล้วพี่น้องเอ้ยมานั่งเฮิง คาดไว้ เดี๋ยวก็มานั่งพักผ่อนจักหน่อย เดี๋ยวรถไถเขาก็ได้ เตรียมเอาเมื่อล่างเลยพี่น้องบัดนี้ ให้สุดท้ายท้ายสุดของปี โอ้ยพี่น้องเอ้ย เมื่อยเมื่อยแดดแดด อันเมื่อยนะมันก็เมื่อยอยู่แต่ว่าคัน บ่แดดปานใดก็เฮาก็พอสู้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็ได้ อันนี้เตี้ยทั้งแดดทั้งร้อนโอ้ย คักบ่พี่น้องเอ้ย ไปไปเบิ่ง เพิ่นแบ่งครึ่งบ่หรือจังใด สงสัยอยู่เห็นเฮามานั่งหึง เขาก็พ่วมเขียวพี่น้องเอ้ย กำลังเขียวงาม เต็มที่แต่แดดนี่ตี แดดโพดโพหกโมงบักเผา จักสิแดดไปฮอดมือใดพี่น้องเอ้ย จะมือใดจังสิเศร้าแดด จะมือใดจังสิพ้นเล่งบนลิ้นเฮาเอาสิมาเลยว่านนี่ก็ได้ ลิ้นแซะแซะ บ่แล้วมือไม้มาว่าแดดเปรี้ยง
สบายดีพี่น้อง
เมื่อยแห้งบ่เฮาบ่ปากบ่เว้าเนาะพี่น้องเนาะ
กำลังละพี่น้องกำลังสิดึกขี้ต้มมาแล้ว
โยโยโย
เกิดได้แต่ บ่ลงจะคือ
ดึกมาอีหลีเด้อพี่น้องเอ้ย อู้ มียาเพิ่นก็ได้ แบ่งครึ่งกันบ่เดี๋ยวนี้
เรื่องครึ่ง
โอ้ เห็นข่อยนั่งบ่ได้เนาะเจ้านี่ก็ได้
แล้วจากเมื่อ
เจ้าเอาฟังทางนั้นหรอปะ บ่ให้เสียฟังทางนี้
ทางเนื้อ
อ๋อ โอ้คือสิเอาหน่อยให้เนาะพี่น้อง เพิ่นเอาทางนั้น
ซ้ำกันนั่นแหละ
โอ
หน่อยลาย้
เจ้าเอาก้อนเจ้าได้เปรียบด้วยนี่ ไม่เฝ้าก่อนพี่น้องกันแน่นี่ เมียปั่นให้ละ เฝ้าก่อนเฝ้าก่อน แดดพี่น้องเอ้ย แดดโพดโพ แดดลีรอ เอาคันจ่องมากั้งให้กล้องก่อน อย่างกล้องห่อน หญ้าหลายหลายพี่น้องเอ้ย ให้ตะกร้า หยาลายพะโล ที่จริงนั้นค่ำเติบเลยได้นี่นะ บ่แม่นสี่โมงห้าโมงหรือบ่เนี่ย ประมาณสี่โมงกว่าๆแล้วปะจัก แต่ว่ายังแดดอลีหลอ แดดอลีหลอพี่น้องเอ้ยฮ้อนฮ้อนฮ้อน เอาสุดท้ายแล้ว ของนาเฮา ให้สุดท้ายท้ายสุดของปีเลย ปีแล้วนี่ซ้ำอยู่ให้ลุ่มบ่เนาะ แม่นเยอะ ปีแล้วนี่ซ้ำอยู่ให้ลุ่มให้เงาตัวเขาดำมือเศร้าเนี่ยเด้พี่น้อง แต่ว่าปีนี้ขยับขึ้นมาหน่อยนึง มาซ้ำอยู่ให้เทิงอีก จักหน่อย ให้บ่ใหญ่ไปได้ปีนี้ ฮ้อนพี่น้องเอ้ย แดดยังกระดอกกระเดียแต่เก่าคันแดดจัดนั่นนี่นั่น ฝนใหญ่มากเลยแต่เก่า แต่ไม่นี่จักทีแนวใด สงสัยแดดแล้วก็แดดนั่นแหละ บ่มีแดดพ้นดอก มีแต่แดดแดดนี่นะพี่น้องเอ้ย เก้าคันแดดจัดแดดจ้าแดดแห้งปานนี้นั่น แรงมากฝนตกอ่ะแล้วแหละ ถ้าแดดแห้งทำได้ฝนก็แห้งทำนั้น กล้าซะสามมัดผู้ได้พี่น้องให้น้อยๆเนี่ย เหลือจังมัดแล้ว ทั้งเรือน่ะเรือแน่นอน อีร้อยเพิ่นจะให้คอยเปิดคือเปิดการ์ตูนให้ เปิดการ์ตูนให้คอยนี่พอได้ เอาบ่ครับว่า เร่งเครื่องก่อนพี่น้องเร่งเครื่องก่อน จะหน่อยแม่หนูหน่อยสิแล้วก่อน งัวเฮางัวลุงเสียง ว่าเด้อ เอาเบิดละมัดหนึ่ง งัวลุงเสียงเนาะ แถมแถมแถมพี่น้องเอ๋ย นาทีระทึก ก็มาถึงพี่น้องเอ๋ย ในที่สุด ก็ใกล้สิแล้วแล้วพี่น้อง โอ้ตั้งแต่แดดร้อนๆพี่น้องเอ้ยจน จนแดดอ่อน พอเพื่อสิแล้ว บ่แม่นของง่ายเด้อพี่น้องเด้อ แม่ไม่นี่ก็จนบ่ปาก ปากบ่ออกเลยเพิ่นก็ได้สงสัยเมื่อยแห้งพี่น้อง
เบิดพลังข้าวเหนียว
หืมเหมือนปลาลังข้าวเหนียวแหละ โอ้ย อดเอาอดเอาเดี๋ยวกันแล้ว เดี๋ยวก็ปิดที่สั้นนะพี่น้อง ปิดมือนี่แหละ บริจงไว้ทำมืออื่นมือฮื้อแหละ โอ้คือมีหมูแดงไข่นะ โอ้หนูเอ้ย บาดโทเต็มมือข่อย บ่ไหวบ่ไหวให้มัดมัน แดงไฟเต็มเต็ม สงสัยมันขึ้นแน่นอนหรอมั้ย บ่ไหวหยุดหยุดหยุด หมูแดงไฟลุ่มพี่น้องเอ้ย ติดทั้งคัน ยาวออกมาแต่กี่ก้อนเฮา บาดสิแล้วแล้วเฮ็ดแนวใดก็บ่อยู่ดอกพี่น้อง เฮ็ดแนวใดก็บ่อยู่หยุดแนวใดก็บ่อยู่แหละ ห้อมเข้าห้อมเข้าแล้วบาดนี่ ตะกี้แล้วยังอืดตืดอยู่ว่าแม่นสิบ่แล้วพุ่นละ บาดสิแล้วเฮ็ดแนวใดก็บ่อยู่เฮ็ดแนวใดก็หยุดบ่อยู่ จี้เข้าไป ผ่อนลงไปผ่อนลงไปพี่น้องเอ้ย จ้อนเขาจ้อนเขาละ แค่ตอนบ่ท่านได้ดำเอิดเติดอยู่ เลี้ยวอยู่บ่น้อว่าได้หัน บาดสิแล้วแล้วจ้อนเขาจ้อนเขา บางบ่อนก็จะแข็ง สมัดหัวหญ้า หัวหญ้าลายพี่น้องเอ้ย นำตะกร้า แสงแดดก็อ่อนลงเลยพี่น้อง อากาศเริ่มเย็นแล้ว ตอนลงมาที่แรกนี่ แดดเปรี้ยงเปรี้ยง
เอานะ
เนี่ยใส่ระบบ
ฮอดเด
ที่แล้วเราปุ่ม้ใส่ปุ่มใส่
พี่น้อง
ใส่ลายๆดำที่ที่แล้วก็ ชดเชยข้าเจ้าดำห้างเนาะ
อืม
<laughs> ชดเชยบ่ข้าเจ้าดำห้าง ขอนเขาหอนเขาแล้วพี่น้อง ขี้เขาขี้เขาแล้ว นี่ก็ เย่พี่น้องเย่ เอาอีหนูลงมายังลูก <laughs> บ่แม่นลักลอยลงมาบ่ฮะ หึ บ่ แล้วแล้วลูกเอ้ย โดย สบายดีปะลุงได้ไหม อย่ามาใกล้ๆ สบายดีปะลุง โอ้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 เต้นตกขนาดซะเนาะ มาพี่มาพี่มาน้ำข่อยพี่ มาไป เอาเอา มาไปจะมาตก โอ้ยโอ้ยโอ้ย สบายดีปะลุง เจ้าสิไปใส่มาเนี่ยไหมเอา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  โอ้ย เอา
เชียร์อยู่เลย
โดย
ห้องอยู่
โดย
โอ้
มาไว้ลูก สบายดีปะลุงกัน ไปไว้โอ้ยบริกินมักแตงซุกดอกเลยนี่
จะไปดีป่าลุง
โดย หาพี่ไหม
เอาสิตูสิสิ
โอ้ยของข่อยแห้งขี้ตมลาย
เสือเจ้า เสือสิสิเสือเจ้า
โดย มาเด้อมาเด้อ มาเด้อมาเด้อมาเด้อ แม่สิแล้วเลยได้เนี่ย
เลย
แม่เจ้าสีดำแล้วเลยได้เนี่ย
ทำนี้นะ ได้ชีวิตแล้ว
ตามความเชื่อถือพี่น้อง บ้านเฮา ถ้าดำยามมือแรงแล้วยามมือแรงเนี่ยเฮาสิจงไว้ดำอีกเด้ไว้ซ้ำเศร้า ขับหมูห่านเพิ่นว่า แต่เฮาบ่ได้จงไว้ในนี้พูนอยู่แจ๋พูน โอ้ยหมูแดงไฟกัดข่อยอีกแล้ว
เอาเลย
อ้าวแซ่ไว้แน่นุ
เอายังมัดหนึ่งไปเลย
โอ้ยผู้นึงข่อยอีกมัดหนึงอยู่แจ๋พูน ไปไปเบิ่งพี่น้องบอนไว้ซ้ำหน้า ไว้ซ้ำเศร้าเพิ่นว่า
มันเป็นเขาแล้วมันอะไรเป็นหยามันเป็นเขา
หยาลูก
มันเขาคนเลย
หยา
บ้านมันรู้แล้วมันก็
เขานั่นเลย พี่มาเบิ่งพี่มา
มันก็เขาหันแหละ เพราะว่าเลยบัวเชื่อคอย
โดย
มันอยู่
เฮาสิไว้ซ้ำเศร้าเด้พี่น้องเนี่ย บ่หลายกกดอก เอาก้าไว้พร้อม
บ่ได้ไฟด
โดยเอาไว้ซ้ำมื้ออื่น ไว้ปักมือปักกงแหกกับปักกงแหกก่อนเด้พี่น้อง เฮาจังได้ดำจะพาปักลูกจะพาปักไว้ให้ย่าซ้ำมื้ออื่น โดย เอาไว้ซ้ำเศร้ามื้ออื่นพี่น้องเอ้ยไว้ซ้ำยามเศร้า
ำสั้นเจ้าไง
ถ้ายามมื้อแลงเฮาสิซ้ำบ่ได้ คาลัมเพิ่นว่า คำหมู่ห้านเพิ่นว่าคาลัมคำแคะ ถ้าแล้วก่อนเที่ยงก่อนเพล ก็ถือว่าเฮาซ้ำไปเลย ซ้ำให้แล้วเลย เฮ้ยลูกเฮ้ย ไปไปหาแม่ไป ย่างย่าง ย่างย่างไปนำแม่ไปแล้ว
อันนี้ไม่เสียเด้อ
โดย
โอ้ยมันเป็นไฟที่ลอย
ย่างความย่างความไว้
มันอยู่ในหมัดตัวนี้มันแดง
อืมน้ำมันนั่นแล้วหนู วาง
มือข่อย
ยุ่มมือคอยจนมื่นจนมุนเบิด เขากำลังเกี่ยวนานๆมาเลย อำลาพาจากไปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อขอบบุญขอบคุณหลายๆ พี่น้อง ป้องปายเบิร์ดสุขุสุคน สุมงสุบอล ที่ติดตาม ที่ให้กำลังใจเฮาดำหน้าตั้งแต่มือแรกจนแล้ว ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ
เจ้าว่าเรื่องมันหนึ่งนะเจ้า
พูนคอยแซ่ไว้อยู่พูน ขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้พี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ อยู่ดีมีแห้งเฮงๆรวยๆสุขมันหาเงินหาคำก็ได้พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสำบายดี